ตลอดระยะเวลา 70 ปี ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงครองแผ่นดินด้วยหลักทศพิธราชธรรม ที่สำคัญ พระองค์ได้พระราชทานหลักการสำคัญในการดำรงชีวิต คือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่จะช่วยให้ประชาชนชาวไทย พึ่งพาตนเองได้ อันจะยังความสุขให้แก่ทุกคน ทั้งระดับตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศไทย ให้มีความมั่นคงและยั่งยืน คำสอนของพระองค์จึงเป็นมงคลอันสูงสุดที่ปวงชนชาวไทยมิเพียงน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระมหากษัตริย์นักพัฒนาผู้ยิ่งใหญ่ของโลกพระองค์นี้เท่านั้น
โรงเรียนวัดท่าคอยสกุณอุปถัมภ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลท่าคอย อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2465 ได้รับการอุปการะคุณเป็นอย่างดี จากพระอธิการฉิม สกุโน เจ้าอาวาสวัดท่าคอยในสมัยนั้น ปัจจุบันโรงเรียนวัดท่าคอยสกุณอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 มีท่านผู้บริหารคือ นางวิรงรอง ปราโมท ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าคอย มีข้าราชการครู 7 ท่าน ครูอัตราจ้าง 3 ท่าน บุคลากรวิทยาศาสตร์ 1 ท่าน และบุคลากรสายสนับสนุน 2 ท่าน รวม 14 ท่าน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวม 8 ชั้นเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น 118 คน ด้านที่ 1 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนวัดท่าคอยสกุลอุปถัมภ์ กำหนดพันธกิจไว้ดังนี้ รักโลก วิถีพุทธ วิถีไทย ประชาธิปไตย คิดสร้างสรรค์ น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนมีสุขอนามัย มุ่งหลักชัยมาตรฐานงานโรงเรียน มีวิสัยทัศน์คือ เศรษฐกิจพอดี ICT โดดเด่น มุ่งเน้นคุณธรรม นำนาฏศิลป์อนุรักษ์ศิลปะ มีคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ความพอเพียง ระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ เป้าหมายของโรงเรียน 1. นักเรียนทุกคนมีความรู้ มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข 2. บุคลากรในโรงเรียนทุกคน มีความรู้ความสามารถในการสอน มีคุณลักษณะที่ดีตามมาตรฐานวิชาชีพครู และเป็นที่ยอมรับของนักเรียนและชุมชน 3. โรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการที่ดี โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา 4. นักเรียนทุกคนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีไทย อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข 5. เด็กระดับปฐมวัยทุกคนได้รับการพัฒนาตามวัย เพื่อเตรียมความพร้อมในการศึกษาชั้นต่อไป โรงเรียนมีการบริหารงาน โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการบริหารจัดการที่นำไปสู่ความสำเร็จและการพัฒนาอย่างยั่งยืน บูรณาการการใช้แผนปฏิบัติการประจำปี ผู้บริหารและคณะครูมีการจัดประชุมวางแผนงานก่อนเริ่มดำเนินการโครงการต่างๆ จัดทำรายงานผลการดำเนินโครงการ และประเมินคุณภาพของกิจกรรม พร้อมทั้งข้อเสนอแนะ แนวทางการพัฒนาโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โรงเรียนวัดท่าคอยสกุลอุปถัมภ์มีการวางแผนการใช้จ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการโดยอยู่บนพื้นฐานของความพอประมาณ มีเหตุผล และใช้งบประมาณอย่างประหยัดและคุ้มค่า มีการบริหารจัดการคัดแยกขยะ ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในและภายนอก จัดแหล่งเรียนรู้ที่สะอาดและปลอดภัย ด้านที่ 2 ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนวัดท่าคอยสกุลอุปถัมภ์มีหลักสูตรสถานศึกษา และจัดทำหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในแต่ละรายวิชา โดยบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ในทุกระดับชั้นเรียน มีการจัดทำปฏิทินนิเทศการสอน และดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนการสอนโดยท่านผู้อำนวยการและหัวหน้างานฝ่ายวิชาการ โรงเรียนวัดท่าคอยจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ โดยในระดับชั้นอนุบาล 2 เรื่องต้นไม้แสนสวย ระดับชั้นอนุบาล 3 เรื่องหนูน้อยนักออม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ขวดน้ำกระปุกออมสิน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ออร์แกนิกที่รัก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 แซนด์วิชผักสด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ดอกไม้จันทน์จากลอตเตอรี่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 น้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สบู่สมุนไพรทีเค การจัดทำชุดแบบฝึกอ่านออกเขียนได้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน มีการจัดทำสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนที่นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ หลังการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ครูมีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนจัดทำแหล่งการเรียนรู้ภายในโรงเรียน และให้นักเรียนเข้าไปศึกษาหาความรู้ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมให้นักเรียนได้ศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ภายนอก อาทิ วัดท่าคอย กศน. ครูมีการจัดทำเครื่องมือการวัดประเมินผลที่สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการบันทึกคะแนนและสะท้อนผลให้นักเรียนได้รับทราบและนำไปพัฒนาต่อ มีการเผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานของนักเรียน จากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ อาทิ การเผยแพร่ความรู้ภายในโรงเรียน การเผยแพร่ความรู้ให้ชุมชน และการเผยแพร่ทางเว็บไซต์ของโรงเรียน ด้านที่ 3 ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีโครงการเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชน มีโครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การออกเยี่ยมบ้าน 100% การประสานภาคีเครือข่ายความร่วมมือระหว่างผู้ปกครอง การจัดประชุมผู้ปกครองทุกภาคการเรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมแนะแนวให้นักเรียนได้รู้จักการวางแผนชีวิตได้อย่างสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อาทิ โครงงานน้ำสบู่สมุนไพร โครงงานสบู่สมุนไพรทีเค โครงงานหนูน้อยนักออม โครงงานออร์แกนิกที่รัก โครงงานนาฏศิลป์อนุรักษ์ เป็นต้น โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมนักเรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และปฏิบัติตามค่านิยม 12 ประการ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ เนตรนารี การบำเพ็ญประโยชน์ การทำกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ การจัดกิจกรรมชุมนุม เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง มีการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรม หลักคำสอนในการจัดกิจกรรมนักเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรม กิจกรรมน้องไหว้พี่ กิจกรรมเข้าค่ายพุทธบุตร กิจกรรมพาน้องเข้าวัดทุกวันพระ ด้านที่ 4 ด้านพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา โรงเรียนวัดท่าคอยมีแผนงาน โครงการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และตระหนักในคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อส่งเสริมการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินชีวิตและปฏิบัติภารกิจหน้าที่ โดยการเข้าศึกษาดูงานโรงเรียนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง มีการส่งเสริมให้บุคลากรแสวงหาความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติภารกิจหน้าที่ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแก่บุคลากรของสถานศึกษา อาทิ การเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชน การเข้ารับการอบรมส่งเสริมความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน การส่งเสริมให้คณะครูเก็บออมเงิน การร่วมมือร่วมใจกับชุมชนในการพัฒนาโรงเรียน การเผยแพร่การดำเนินชีวิต และการนำผลผลิตจากการทำกิจกรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปเผยแพร่แก่ชุมชน มีการดำเนินกิจกรรมโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อส่งเสริมการดำเนินชีวิต มีการติดตามผลการดำเนินโครงการ และการปฏิบัติหน้าที่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมไปถึงการนำผลการติดตามมาปรับปรุงพัฒนาดำเนินโครงการในปีการศึกษาต่อไป ด้านที่ 5 ผลลัพธ์ ภาพความสำเร็จ โรงเรียนวัดท่าคอย เป็นสถานศึกษาที่สะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากรและผู้เรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ตลอดจนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม อันเป็นประโยชน์ต่อชุมชน สังคม อย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้อง เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปฏิบัติตนจนเป็นแบบอย่างที่ดี คณะครูและบุคลากรของโรงเรียน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คณะครูและบุคลากร จัดการเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ จัดการทรัพยากร และดำเนินชีวิตสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้เกิดความสำเร็จ คณะครูได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรเผยแพร่ความรู้ เรื่องการจัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนที่มีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ได้รับรางวัลการประกวดสื่อการเรียนการสอน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้หลักเศรษฐกิจพอเพียงของแต่ละระดับชั้น นักเรียนปฏิบัติตน ดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านวัตถุ เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และด้านวัฒนธรรม ส่งผลให้เกิดภาพความสำเร็จ โรงเรียนได้มีการเผยแพร่ความรู้ ได้ให้การต้อนรับคณะดูงานจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 3 การได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 9 รายการ รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับชั้นอนุบาล รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย รางวัลโรงเรียนต้นแบบ การพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทย เพื่อแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน